เป็นแบบนี้จะได้กินง่ายๆ
อืม อืม ลูก
ก็ราคาสัมผัสได้ นะฮะ
โอ้ลูกใหญ่ๆ50 บาทอะลูกละ
อืม
กิโลนะ
อืม
6 กิโล
อืม อืม เนี่ย อร่อยอร่อย กินเองบ้าง อือหือ อืม มันหวานมากเลยนะ มันหวานแล้วมันกรอบ
แตงโมตะหน่อยแตงโมจูเนียร์
อืม
แตงโมตะเน่งอ้าว เดี๋ยว
อ่ะขอหน่อยขอหน่อย กินแล้วติดใจ อือหือ
อ่ะค่ะ
อ่ะ กินแบบนี้เลยเนาะ
อืม
โอ้โหดังแกระ อือหือ อืม
เลย ส่งขายได้เลย
อืม
รถเขามารับถึงที่ตัว
อืม
เขาไปขายน่ะ
อืม
พอมันสดไงป้าเขาไปเก็บมาจากไรมาเพิ่งมา ดูจากหัวเข่ามันว่ะทางนู้น
อยากให้มาทานกันครับ อร่อยครับ
นี่แดงไหมฮะ
สูตรนะฮะ ว่าแดงไหมฮะ ดูว่าแดงใช่ไหมฮะ โอ้โห
เอาทำแด
โอ้โห
ง
แดงแจ๊ดนะฮะ
แดงแจ๊ดแดงแจ๊ด
โอ้โห แดงแจ๊ดนะฮะ รับประกันคุณภาพโดยยายตื้อ ดูดิฮะ แตงโม
แม่ค้า
วันนี้อันนี้ลงรอบที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ ลงรอบที่7แล้วนะ วันนี้ลงมาแล้ว7รอบนะ โอ้โห ขายสดสดวันต่อวันเนาะ ขายดิบขายดีครับ ขายเป็นลูกก็ได้ ขายเป็นโลก็ได้ ขายเป็นถุงก็ได้
ขายแถม
ทั้งขายทั้งแถม
ขายแถม
ทั้งขายทั้งแถมนะฮะ ชั่งกิโล เขาเรียก
ซื้อเป็นของฝากได้สบายเลยนี่
เนาะ เดี๋ยวเราจะเหมาเป็นคันรถกลับสุรินทร์เหมือนกันนะ เอาไปแจกที่สุรินทร์นะ ไหนทุกกี้เป็นยังไงฮะ
สดๆจากไร่
อ๋อขอชิมสดๆหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โห แดงแจ๊ด โอ้แดงแบบ
แดงแบบว่านี่เมล็ดน้อยด้วย
อันนี้ถ้าเอาแช่
ไม่ใช่แดงแบบ
ถ้าเกิดว่าเอาแช่เย็นจะอร่อยมากกว่านี้นะฮะ
อร่อยไหมคะแม่ค้าแม่ค้าขายทุกวันแม่ค้ายังกินเลย
กินทุกวันน่ะ
<laughs>
โอ้โห มันกรอบมากนะฮะ
นี่
โอ้โห
มีเม็ดไหมคะ
มันก็มีเม็ดน้อยนะ มันเหมาะสำหรับการกินนะ ดูดิ โอ้โห
ไหนเหมาะสำหรับการกิน
โอ้โห โอ้เป็นยังไงทุกกี้
สด
สด อู้
อืม ดูเป็นยอยักษ์เกี้ยวใหญ่อะ
ใครอยากใคร เอายอยักษ์เขี้ยวใหญ่แตงโม แตงโมผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้จากแตงโมผลเล็ก
อืมเนี่ยถ้า FC มาตอนนี้จะซื้อแตงโมมาฝาก
ๆเนาะจะแจกเลย
ใช่ แต่ต้องมาเองเนาะมันหนัก
มันขนส่งไม่ไหวกลัวมันเน่าระหว่างทางเนาะ
ใช่
อ่ะ ก็อยู่ตรงไหนเนาะบ้านหนองไผ่ตำบลศรีสุขอำเภอจักราช
ถ้ามาถนนเส้น24ต้องเข้ามาข้างในหน่อย
อะไรนะฮะ หมู่9ถ้าไปหมู่8ไม่ถึงนะ
ใช่
ต้องหมู่9เท่านั้น
นี่ เอ๊ะเม็ดไม่มีจริงๆด้วยแฮะ
เม็ดโอ้โห อู้
อืม
อร่อยเนาะ แซ่บ
อืม
ผมไม่แปลกใจเลยนะฮะว่า <laughs> บรรยากาศบ้านหนองไผ่นะเขาขายอะไรกันเนาะ ไปดูกันหน่อยแตงโม แตงโมนะโอ้โห ใครไม่เคยเห็นแตงโมดูนะ กิโลละ10 บาทนะแตงโม นั่นใจดีนะซื้อแล้วก็แถมดา
มาทางนี้
ไปหลายทางไปน้อง
ไหนยายโอ้โหลูกนี้ก็
ไปได้หลายทาง
อันนี้มาจากพี่ไมค์
โอ้มาจากพี่ไม้
พี่ไมค์ก็ผ่านมาทางนี้ได้เนาะ
ประมาณที่มานี่ก็ได้ไปนู่นก็ได้นี่ไป
ยายที่ไปไหนนี่
ที่ไปหนองบุญหมากไปหนองไผ่นะ
อ๋อ อ๋อไปหนองไม้ก็ต้องมาเส้นนี้อยู่แล้ว
จ้ะ
เอามีดให้ยายผ่าสิ
จ้าจ้ามีอันอยู่
เอาไหมคะ อ่ะ
มีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหาก็ได้
นี่ค่ะเราต้องทำอย่างนี้จะได้กินง่ายๆ
ใช่ไหม
<laughs> เอาแบบนี้ค่ะจะได้กินง่ายๆ
ฮะ
อืม อืม
โอ้ไอ้นี้ไม่น่าเชื่อว่าเป็นแตงโมนะฮะ
โม
โอ้แตงโม ลูกค้าเดินทางมาจากทั่วสารทิศ
อืม
ทั่วแผ่นดินไทยนะ เพราะว่าผลิตแตงโมได้ที่เดียวในโลก ที่บ้านหนองไผ่
นี่สดแค่ไหนดูจากนี้
สดแค่ไหนดูเอา
เนี่ย
ยังไง
เพิ่งเก็บมาขวนยังแบบเขียวปึ๊ด ดูว่าลูกใหญ่ขนาดไหน
โอ้ โอ้เอามาเทียบกับหน้าตุ๊กกี้ไหม โอ้โหลูกละ6 โล
อันนี้ลูกละ6 โล
ลูกละ6 โลชั่งแล้วเมื่อเช้า โอ้โห โอ้โหลูกละ6 โล
ใหญ่สุดใช่ไหมนั่น
ใหญ่สุด7 โลโอ้โหดูจากหน้าตุ๊กกี้
นี่ดูจากหน้า
อ๋อ มาเด้อที่บ้านหนองไผ่นะฮะ
เนี่ยปลูกแล้วใหญ่ขนาดนี้
ก็ไม่มีการ
สต็อกเลยนะคะ
ส่งออนไลน์นะฮะเก็บสดๆแล้วก็ขายสดๆหน้าร้าน
ไม่ได้สต็อกเลยเก็บมาเมื่อเช้านี่ ยาย
เก็บมา หมดวันต่อวัน
หรือเก็บตอนบ่ายเนาะ
หมดวันต่อวันนะฮะ ยายตื้อบอกว่าผ่ากินพิสูจน์ความแดงความอร่อยได้เลยครับ
พิสูจน์ความสดได้เลย
พิสูจน์ความสดได้เลย นั่นอันนี้ลูกประมาณ6 กิโลนะฮะ
อันนั้น5 กิโลมั้ง
5 กิโล
นี่ลูกใหญ่
โอ้โห เนี่ย
นี่ดูแบบนี้มันใหญ่ขนาด
เป็นโอท็อปนะฮะสินค้าเกษตรอู้
นี่ บ้านหนองไผ่ปลูกได้
เป็นโอท็อปสินค้าเกษตร
โลจักบาทนะยายนี่
ใครอยากจะมาซื้อต้องมาซื้อเองนะฮะ
ยายนี่ลูกนี่ตกลูกจักบาทนะนี่
อ๋อนี่ลูกละ
นี่ประมาณ 50
50 บาทที่เห็น
แต่ขึ้นห้างน่าจะเป็น100แล้วนะ
ถ้าขึ้นห้างน่าจะเป็น100เนาะ
มันใหญ่
อันนี้ปลอดสารเคมีปลอดสารพิษนะฮะแต่ว่าตะเหน่งแอบหว่านปุ๋ยเคมีตอนกลางคืน ก็มันก็มีบ้างเนาะอันนี้เราพูดเรื่องความจริงเนาะ นั่นเราจะไปปลดเขายังไงว่าเราก็จะมียาบ้างแหละเนาะ โอ้โห ละลานตา โอ้ลูกเล็กก็แดงลูกใหญ่ก็แดงแดงทุกลูก เยอะมาก โอ้โห เนี่ยพิสูจน์ก่อน พิสูจน์ก่อนค่อยซื้อ
ชิมจนอิ่มอ่ะ
ยังไงป้า
แดงแดง
โอ้แดงแจ๊ด
ดูดูดิ
โอ้โหนี่
จากสวนใหม่ๆสดๆเลยนี่
สดๆแล้วเนาะหวานกรอบ
เอาใส่ถุงเลย อันนั้นมื้อเช้านี่ก็แดงนะ
เอาแสดงว่า
เอาแบบมื้อเช้า เอาแบบนั้นอ่ะ สีดำน่ะ
ลืมลูกค้าหลายเอาแสดงว่ามาซื้อหลายรอบแล้ว
มาเอาไปแล้วแต่ว่ามันหมดแล้วจ้ะ
เอาไปขายต่อนี่ครับ
บอแล้วเอาไปกินเอาไปแจกนี่แหละ
มันชื่นใจเนาะ
เป็นของฝากได้เลย
นั่นเห็นไหมล่ะ
อืม
หวานไหมหรอ
มันหวานแบบสบายใจเนาะ
หวานจริงนะ มันสดๆแต่
กินแล้วแบบมัน
มันไม่มีสารพิษอะไร
มันหวานเหมือนเฮซูรูบอยไหมเนาะเหมือนเนาะ
ใช่
เหมือนกินเฮซูบอยอ่ะเห็นไหม
สดชื่นเวลาเหนื่อยๆมาเงี้ย
สดชื่นชื่นใจ
อร่อยอร่อยจ้ะ
บ้านเราก็มีแตงโมให้กินนะฮะ สดๆเนาะ
เราอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ยมันได้เปรียบตรงที่ว่าปลูกอะไรก็ได้กิน
แม่น
กินของสดไง
ดูบรรยากาศ
อืม
โอ้โหขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ขายด้วยแจกกินด้วย
วันนี้รอบที่7นะฮะลงรอบที่7แล้วโอ้โหสุดๆ
ดีให้ดีไปสวนเลยเนี่ย
มีหลาย เป็นตื้ออันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร
อะไรนะ จิมสัน
อะไรลายเนาะ
โอ้ อันลายๆเขาเรียกจิมสัน
อันนั้นล่ะอันเขียว
ฮะ
เบสบอมเบสบอม
เบกบองเอ๊ะยายตื้อนี่รู้จักพันธุ์ทุกอย่างเลยเนาะ
อ้าวเบสบอม
เอาแค่ เอา
นู่นอยู่นู่น
เอา
โอ้โห เยอะจริงๆ รอบที่7วันนี้ลงรอบที่7นะฮะ น่าจะหมดตอนนี้เวลานะฮะนี่ฮะ เวลาประมาณ5 โมงเย็น อีก1 ชั่วโมงกองนี้น่าจะหายแวบ
น่าจะหายหมด
ในกองนี้น่าจะหายแวบนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากจะทานแตงโมสดๆต้องมาที่บ้านหนองไผ่เท่านั้นนะแล้วกรุณาเอารถกระบะมาขนด้วยนะฮะ เพราะว่าเอามาใส่ถุง2 ถุงมันไม่สะใจครับต้องขนไปรถกระบะ
โอ้นี่หายปลาเนี่ย
นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
แจกกินด้วย
แถมด้วย ซื้อด้วยแถมด้วยซื้อด้วยแถมด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ท่านผู้จัดการ นะยายตื้อ คอยดูนะว่า
ผู้จัดการจะนั่งกิน
ถุงนี้จะกี่กิโลถุงหนึ่งประมาณกี่กิโลฮะ
อันนี้ให้แจกแถมนะวะ
เอา10 โล10 โลนี่เป็นเงินกี่บาท
100 บาท
อ๋อ10 โล100โอ้ถูกมากเลยนะนี่ กิโลแตงโมกิโลละ10 บาทโอ้โหถูกมากฮะแตงโม
อ๋อโอเคค่ะ
แตงโมกิโลละ10 บาท
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ซื้อถุงแถมถุงนะ
ส่งด้วยนะคะมีบริการส่ง
โอ้มีบริการส่งถึงที่
บริการส่งด้วย
โอ้แน่นอนมาก
ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย้
โอ สุดยอดสุดยอด
เมื่อเช้ากินหมดแล้วถุงหนึ่งไง
อ่ะโอ้โหบริการส่งถึงที่
เมื่อเช้ากับมดกองเลยเนี่ยจ้ะมาใหม่
นั่นเดี๋ยวไปดู
ที่ส่งถึงที่
บริการดีได้นี่
รถรับคนงาน
อ๋อรับคนงาน
จ้า จ้า
โอ้โห
อุ้ยงามจริงๆ
โอ้ งามเนาะ
จ้า
10 กิโล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
10 กิโลกิโลละ10 บาทโอ้คุ้มเนาะ
ใช่200กินไปเถอะเนาะ
ดีกว่าซื้อหวยดีกว่าซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ได้กินได้อิ่มเนาะ
แม่น
แต่ว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มันก็ได้ลุ้นเด้
ดูอะไรลอยหนึ่ง
100คุ้ม
คุ้ม
คุ้ม
ลอยหนึ่งคุ้ม
อ๋อเอายกใส่นู่น
อันนี้ก็ลอยหนึ่งเนี่ย
เหรอ อ๋อถุงละ100เนี่ย
จ้า
ถุงละ100
ถุงละร้อยเด้
อ๋อถุงละ100 2 ถุงก็200โอ้อ้าวหมานหมานเฮงเฮงอร่อยอร่อย
จ้าหมดแล้วมื้อเช้านี่ถุงนึงอันนี้ก็แจกแถม
เดี๋ยววันหลังพรุ่งนี้มาใหม่เนาะ
ซื้อทุกวัน
อ๋อซื้อทุกวันโอ
จ้าบ๊ายบาย
้มีของแถมด้วย โอ้โห มีแบบมี2แบบมีแบบลาย กับแบบไม่ลายอันนี้แบบลายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำ กินแล้วก็มันจะแดงแดง
อ๋อแบบลายก็ข้างในก็แดงเหมือนกัน
แบบไหนอร่อยกว่ากัน
แบบลายหรือแบบไม่ลาย โอ้อันนี้แบบไม่ลาย
แต่ว่าลูกยาว
แต่ว่าลูกใหญ่ลูกยาวมาก
แน่นอันนี้เนื้ออันนี้เนื้อน่าจะแน่น
ใหญ่ ใหญ่ที่สุดนี่วัดได้เมื่อเช้าชั่งได้เมื่อเช้าประมาณ7 โลครึ่ง
อ๋อนี่
7 กิโลครึ่งต่อลูกนะฮะ
ตะเนงฝากไปไหว้เทพลูก
โอ้ไปไหว้เทพอัศดินลูกใหญ่มากสมพอแต่ขายดิบขายดีเลยเนาะโอ้
ใช่
อ๋อเอาไปไหว้เทพอัศดินแล้วลูก7 โล นะอ๋อ ก็เดี๋ยวจะได้ซื้อแตงโม ทั้งกองแบบนี้แหละ ไปไหว้องค์เทพอัสดินด้วยนะ มีแม่แดงมีพี่เอ็มเป็นเจ้าภาพมาแล้วนะแล้วก็สายบุญ SURINTV เป็นเจ้าภาพในการถวายผลไม้ ใน9อย่างก็จะมีแตงโมแหละช่วงนี้ ในร่วมกัน ถวายผลไม้มงคล9อย่างให้องค์เทพอัสดินนะฮะเนาะรายได้ปีเป็นแสนนะ ไม่ธรรมดานะฮะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นร้านเนื้อย่างแต่ว่าตอนนี้ขายแตงโมก่อนนะ พอแตงโมหมดแล้วก็ได้ทุนไปขายเนื้อย่างครับ เดี๋ยวใครมาหนองไผ่ก็ได้อุดหนุนนะฮะ เนาะเอาใครอยากทานแตงโมอร่อยอร่อยแดงๆมาเนอะบ้านหนองไผ่ หมู่ที่9ตำบลศรีสุขอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมามาไม่ถูกพิมพ์ Google นะ พิมพ์ Google ว่าบ้านหนองไผ่หมู่ที่9ตำบลศรีสุข มาปื๊ด แล้วก็จอดถาม ว่าบ้านยายตื้อบ้านตะเน่งอยู่ตรงไหน ง่ายๆ ติดถนนลาดยางนะฮะ มาก็จะเห็นแตงโมใหญ่ๆนี่แหละของแท้นะ ของแท้จะมีแตงโมวางเยอะขนาดนี้นะถ้าของปลอมจะมีแตงโมน้อย ของแท้จะมีแตงโมเยอะนะ